คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนๆชาวฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในรายการ Blue Bubble Ranking จัดอันดับฮีโร่ที่ผ่านมาช่องของพวกเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหล่าเมทัลฮีโร่ไว้อย่างมากมาย แต่ในวันนี้เราจะมาจัดอันดับ 10 อันดับนักสู้เมทัลฮีโร่ที่ Blue Bubble ชื่นชอบ การจัดอันดับในวันนี้ พวกเราได้นำเหล่าเมทัลฮีโร่ที่ชื่นชอบเป็นพิเศษมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างมากขึ้น และก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วก็พวกเราไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ 10 B Fighter เทนโต
สุดยอดเกราะ
ในอันดับที่ 10 นี้ เธอคือนักสู้สาวผู้สวมเกราะแมลงสีม่วง นางเอกประจำซีรีส์ B Fighter คาบุโตะ นี่คือนักสู้สาวในวงการโทคุซัตสึที่มีการออกแบบชุดเกราะแบบผู้หญิงของเธอ ได้ออกมาเท่และดูดีเป็นอย่างมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใด นักสู้สาวอย่างเทนโต นอกจากจะเท่ สวย และน่ารักแล้ว เธอยังมีฝีมือการต่อสู้กับพวกศัตรูที่แพรวๆคล่องแคล่วเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ เธอยังมีสติปัญญาที่ฉลาดมากแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็น character นางเอกจากเมทัลฮีโร่ที่ครบเครื่องจริงๆ ฉะนั้นเทนโตอันดับที่ 10 ไปครอง อันดับที่ 9 อัศวินอวกาศสปิลบัน
ข้าอัศวินอวกาศสเปนบัน
อันดับที่ 9 ของวันนี้ เขาก็คือนักรบอวกาศสุดเท่จากดาวคลีน ที่เดินทางมาปกป้องโลกจากจักรวรรดิวาล่า นี่คือนักสู้เมทัลฮีโร่คนสุดท้ายเลยก็ว่าได้ ที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับเหล่าตำรวจอวกาศผู้บุกเบิก ให้กับเหล่าเมทัลฮีโร่มากที่สุด สปิลบันได้ถือกำเนิดกลางยุค 80 ซึ่งเป็นยุคที่หนังฮีโร่โทคุของโตเอะที่สร้างมาอย่างยาวนานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้มีเนื้อหาที่มีความจริงจังมากขึ้นทำให้การเดินทางของสปิลบันมีเรื่องราวที่น่าสนใจของซีรีส์เมทัลฮีโร่แต่การที่จะให้เขาติดอันดับที่ 9 นั้น จะขาดอีกคนไปไม่ได้เลย ซึ่งนั่นก็คืออันดับที่ 9 ตำรวจอวกาศชาลิบัน
ผู้พิทักษ์อวกาศ ชาริวัน
อันดับที่ 9 อีกรายของเขาก็คือตำรวจอวกาศคนที่ 2 ของซีรีส์เมทัลฮีโร่ที่เดินทางมาปกป้องโลกจากจักรวรรดิมาโด ความเท่ของชลีบันนั่นก็คือเขาคือตำรวจอวกาศที่มีชุด combat suit สีแดงที่ได้รับพลังร้อนแรงจากดวงอาทิตย์
พลังร้อนแรงของดวงอาทิตย์ spark เข้ากับระบบของแกรนบาส รวมกับพลังแห่งการต่อสู้ก็ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกลายสภาพเป็นชารีแวน
ชาลีบันเป็นตำรวจอวกาศหนุ่มที่มีลีลาการต่อสู้กับศัตรูที่เฉียบขาดและดุดัน ซึ่งเขาก็ได้ทำหน้าที่ปกป้องโลกต่อจากตำรวจอวกาศเกียร์บัน ผู้เป็นต้นตำรับของเหล่านักสู้ก่อเหล็กเมทัลฮีโร่ และที่สำคัญตำรวจอวกาศชาลีบัน กับอัศวินอวกาศชาลีบัน จะมีคุณฮิโรชิวาตาริมารับบทแปลงร่างเป็นพวกเขาทั้งสอง เพราะเป็นนักแสดงคนเดียวกันนั่นเองทำให้ชาลีบันและสปิลบันเอาอันดับที่ 9 ไปครองแบบพร้อมกันเลยอันดับที่ 8 แมกกาแลน
ถ้าแกตายไปโดยไม่รู้ชื่อของฉัน แกคงจะกลายเป็นผีที่ไร้ความสุข ชื่อของฉันก็คือแม็กแกรัน
ในโลกของเมทัลฮีโร่ก็จะมีเหล่าร้ายที่มีพลังและความสามารถที่ใกล้เคียงกับฝ่ายพระเอกด้วย และเขาก็เป็นเมทัลฮีโร่ที่คอยสร้างความยากลำบากให้กับจิ้งจอกอวกาศจัสเปียน ด้วยภาพจำสุดเท่ของนักรบก่อเหล็กสีดำทมิฬทำให้แมกกาแลนเป็นเมทัลฮีโร่ฝ่ายอาธรรมที่ดูเท่และซ่อนความโหดเหี้ยมไว้ในเวลาเดียวกันเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังแผนการชั่วร้ายมากมาย ซึ่งการกระทำของเขาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความชั่วช้าไร้ปราณีเลวไม่รู้จบของจริง เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่โฉดได้ใจของจริง ฉะนั้นแมกกาแลนเอาอันดับที่ 8 ไปครอง อันดับที่ 7 ตำรวจอวกาศเกียร์บัน
ช่อง 9 อสมทภูมิใจเสนอ
ตำรวจอวกาศเกียร์บัน
ผู้ที่เข้ามาติดอันดับที่ 7 นี้ เขาก็คือต้นตำรับของเหล่าเมทัลฮีโร่ที่สร้างความยิ่งใหญ่เอาไว้ในประวัติศาสตร์ของเหล่าฮีโร่โทคุซัตสึเนื่องจากเขาเป็นเมทัลฮีโร่คนแรก เขาจึงเป็นต้นแบบให้กับเหล่าฮีโร่สวมเกราะเหล็กที่ถือกำเนิดต่อจากเขาอย่างมากมาย และมีภาพจำของฮีโร่ผู้สวมเกราะสีเงินมีอาวุธดาบเลเซอร์ที่ใช้ฟาดฟันศัตรู
เปลี่ยนเป็นดาบเลเซอร์มา เข้ามา เพลงดาบไดนามิกเต็มกำลัง
นอกจากนี้เกียร์บันก็ยังมียานอวกาศสุดไฮเทคและไซเบอร์เทคโนโลยีที่ใช้ในการต่อสู้กับศัตรูซึ่งมีความตื่นตาตื่นใจได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นตำรวจอวกาศเกียร์บันอันดับที่ 7 ไปครองอันดับที่ 6 เรดเดิล
สวมเกราะ ดีมาก จามัน ฉันมาแล้ว
อันดับที่ 6 จะเป็นเรดเดิลคนที่ 2 ไม่ทาคาโทริสาวน้อยผู้สืบทอดเจตนารมณ์ต่อจากเรไฮยามะเรดเดิลคนแรก เนื่องจากเรดเดิลคนนี้คือนักสู้ที่มีอายุน้อยที่สุดในบรรดาบีไฟเตอร์ทั้ง 3 คน แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องต่อสู้ เธอจะมีความกล้าหาญใจสู้ไม่แพ้ใคร และมีจิตใจที่อ่อนโยนอีกต่างหากเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นมากกว่าเรดเดิลคนแรกอีกต่างหาก กลายเป็นหนึ่งในนักสู้สาวของเมทัลฮีโร่ที่อยู่ในความทรงจำอีกคนฉะนั้นเรดเดิลอันดับที่ 6 ไปครอง อันดับที่ 5 จิ้งจอกอวกาศจัสเปียน ทาซานอวกาศผู้ได้ชื่อว่าเป็นมือปราบสัตว์ยักษ์จิ้งจอกอวกาศจัสเปียนถือได้ว่าเป็นเมทัลฮีโร่ที่มีความเชี่ยวชาญในการปราบศัตรูขนาดมหึมาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเขามีหุ่นยนต์ยักษ์คู่ใจไดไลออน
ไดริออน
อันเป็นไฮไลท์สำคัญของจัสเปียน เมื่อถึงคราวที่จัสเปียนได้ควบคุมไดไลออนต่อสู้กับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ก็จะมีความดุเดือดสุดมันเร้าใจ และนอกจากนี้ศัตรูทั่วไปไม่ว่าจะมากมายหรือน้อย จัสเปียนก็สามารถรับมือได้อย่างไม่ขาดสาย เป็นพระเอกเมทัลฮีโร่ที่มีความครบเครื่องหาตัวได้ยากเลยทีเดียว มิน่าแมกกาแลนถึงได้สู้ได้อย่างยากลำบาก ฉะนั้นจิ้งจอกอวกาศจัสเปียน อันดับที่ 5 ไปครอง อันดับที่ 4 บูบีด
นักรบเกราะเหล็กบีไฟเตอร์
อันดับที่ 4 นั่นก็คือพระเอกสุดเท่จากซีรีส์นักรบเกราะเหล็กบีไฟเตอร์ผู้สวมเกราะด้วงสีน้ำเงิน ตัวจริงของเขาก็คือทาคุยะไข่นักวิทยาศาสตร์หนุ่มผู้มีความรับผิดชอบสูง และมีศักยภาพในการรับมือกับเหล่าร้ายรูปแบบต่างๆได้ดี เนื่องจากเขาเป็นผู้คิดค้นระบบ B-Fighter เขาจึงเข้าใจการใช้งานอาวุธได้เป็นอย่างดี แถมยังเป็นผู้ได้รับเลือกจากสุดยอดอาวุธบีดอินแกรมทำให้เขาได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลายเป็นซูเปอร์บูบีดที่ทรงอานุภาพ
เมทัลฟอร์เซ่
แถมได้ใช้ footage เดิมแบบนี้เป็นประจำอีกต่างหาก ฉะนั้นบูบีดอันดับที่ 4 ไปครอง อันดับที่ 3 ตำรวจอวกาศไชเดอร์
ตำรวจอวกาศ ไชเดอร์
อันดับที่ 3 เขาก็คือตำรวจอวกาศผู้สวมเกราะสีน้ำเงิน อันแสนสง่างามไชเดอร์ถือได้ว่าเป็นตำรวจอวกาศที่มีความสุขุมรอบคอบ เขาได้ปกป้องโลกจากพวกจักรวรรดิฟูมาด้วยตัวคนเดียว โดยที่รุ่นพี่ทั้งสอง เกียร์บันกับชาลีบันไม่ได้เข้ามาช่วยเลย และที่ขาดไม่ได้ห้ามไม่ตายบิ๊กแมกนัม
บิ๊กแมกนัม
ที่กลายเป็น footage สุดอมตะ และนำมาใช้วนซ้ำแบบนี้เกือบทุกตอน ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์และภาพจำของความอลังการของตำรวจอวกาศคนนี้ไปโดยปริยาย ฉะนั้นตำรวจอวกาศไชเดอร์ อันดับที่ 3 ไปครอง อันดับที่ 2 บูสวาดอันดับที่ 2 นี้คือความพิเศษมาก เพราะมีเหล่าเมทัลฮีโร่เข้ามาเตียนอันดับพร้อมกันถึง 3 คนกันเลยทีเดียว เพราะจะมีโช ซาร่า และซิกเท่านั้น พวกเขาถึงได้เข้ามารวมตัวกันเป็นหน่วยบูสวัสดขึ้นมา นี่คือหน่วยพิฆาตต่างดาวที่มีความติดดิน และทรหดเป็นอย่างมาก บูสวัสดต่อสู้กับพวกต่างดาวด้วยเทคนิค กลยุทธ์ และประสบการณ์ ซึ่งก็จะพอมีอาวุธไฮเทคให้ใช้บ้างอยู่เป็นบางครั้ง แต่พลังใจในการปกป้องโลกของพวกเขานั้น กล้าแกร่งเป็นอย่างมาก เป็นแนวฮีโร่โทคุซัตสึที่แสดงถึงความพยายามของมนุษย์ที่นำเสนอได้ออกมาเป็นอย่างดี และดูเท่ได้เข้าถึงง่ายแบบสุดๆ ฉะนั้นหน่วยพิฆาตต่างดาวบูสวัสดอันดับที่2ไม่ครองอ๋อและอันดับที่1จีบันตำรวจหุ่นยนต์
นี่คือเรื่องราวของชายหนุ่ม กับเด็กหญิงที่มีจิตใจรักเพื่อนมนุษย์ และปกป้องความยุติธรรม วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอ จีบันตำรวจหุ่นยนต์
อันดับที่1จะเป็นใครไม่ได้เลย ซึ่งเขาก็คือหุ่นยนต์มือปราบแห่งสน.เซ็นทรัลซิตี้ที่มีเรื่องราวการปราบพวกเหล่าไบโอลอนที่ยิ่งใหญ่อยู่ในใจของใครหลายต่อหลายคน ทุกครั้งที่จีบันได้จัดการกับศัตรูก็จะมีการท่องกฎหมายให้ฟังซะก่อน
ผู้ปฏิบัติการพิเศษของกรมตำรวจ จีบันตำรวจหุ่นยนต์ กฎหมายต่อพวกไบโอลอนมาตราที่1จีบันสามารถจับกุมคนร้ายได้ทุกเมื่อโดยไม่ต้องรอหมายศาล เข้าใจไหม
เข้าข้างตัวเอง
มาตราที่2จีบันเมื่อรู้ว่าคนร้ายคือพวกไบโอลอนสามารถลงโทษได้ในทันที
เข้าข้างตัวเองกฎหมายเข้าข้างตัวเอง
มีบทเสริมอีกมาตราที่ 2ในกรณีที่จำเป็นให้กำจัดได้เลย
เฮ้ย ยิง
กฎหมายต่อพวกไบโอลอนมาตราที่6ใครที่ทำลายความฝันของเด็กๆทำให้เด็กๆต้องเจ็บช้ำน้ำใจ จะต้องมีโทษหนัก
เพราะเขาไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูแบบมั่วๆซั่วๆแต่เขาจะจัดการในสิ่งที่เกินกำลังของมนุษย์เมื่อถึงเวลาจำเป็น ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกดัดแปลงเป็นหุ่นยนต์ แต่จิตใจแห่งความเป็นมนุษย์ผู้รักความยุติธรรมของเขาก็ยังคงอยู่
เจ้าไบโอลอน ฮะ อุ้ยมาเก๋ซะไม่ไหวละเจวิวัน
ฉะนั้นจีบันตำรวจหุ่นยนต์อันดับที่1ไปครอง จบแล้วนะครับสำหรับคลิป10 อันดับเมทัลฮีโร่ที่พวกเรา Bluebuble ชื่นชอบ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย